สวัสดีครับสำหรับท่านที่เคยติดตั้ง WiFi หก Router นะครับ เราพบว่าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่เราใช้งานเนี่ย มันมองไม่เห็นชื่อ Wi-Fi ของเราเตอร์นั้นนะครับ ก็เป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือว่า โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้ Network Card ของ Intel นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยตัว Driver เนี่ยมันยังไม่ support ตัว Router WiFi หก นะครับ ซึ่งวิธีที่ Intel เขาแจ้งมาก็คือว่าเราจะต้องเข้าไปดาวน์โหลด Driver ตัวใหม่ตัวล่าสุดนะครับมาอัปเดตก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะแสดงวิธีการตรวจสอบนะครับว่า โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเป็น Network Card Intel หรือเปล่า แล้วก็วิธีที่จะดาวน์โหลด Driver มาอัปเดตนะครับ ก่อนอื่นก็ตรวจสอบก่อนนะครับ ด้วยไปที่ Setting นะครับ Setting ของ Windows นะครับ แล้วก็ไปที่ Network and Internet นะครับ ไปเลือกที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ดูตรง Hardware Property นะครับ ก็ทางระบบก็จะแสดงรายละเอียดมานะครับ ก็จะพบว่าอ่ะอันเนี้ยเป็นของ Intel โอเค เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ไปดาวน์โหลด Driver มาอัปเดตนะครับ โดยไปที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ข้างล่างนะครับ โอเค มี สอง วิธีนะครับในการอัปเดต Driver นะครับ วิธีแรกเนี่ย เอ่อ เราจะให้ตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้ตรวจสอบระบบของเราก่อน เพื่อที่จะ ให้เขาตรวจสอบหา Driver ที่ถูกต้องเลยนะครับ หรือวิธีที่สองก็คือว่าเราก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดตัวใหม่ล่าสุดเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องเลือกก่อนว่าเราใช้ โอ เอส อะไรนะครับ โอเค อ่ะ Windows สิบ ผมจะสาธิตการดาวน์โหลดเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องให้ระบบมาตรวจสอบนะครับ ผมก็เข้าไปในนี้ แล้วก็จะมีแสดงนะครับว่าอ่ะเราจะดาวน์โหลด Driver ที่เป็น หกสิบสี่ บิต หรือว่า สามสิบสอง บิต นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเข้าไป โอเค เครื่องผม หกสิบสี่ บิต นะครับ ผมก็ดาวน์โหลด นี่นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปติดตั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็กดติดตั้งตามปกตินะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ลองรีบูตเครื่องสักทีหนึ่ง แล้วก็ลองทดสอบนะครับ ก็ควรจะเห็น ชื่อ Wi-Fi ของเราเตอร์ WiFi หก นะครับ ขอบคุณครับ